Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก คือกระบะเวอร์ชันพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นโดยทีม Gazoo Racing ซึ่งเป็นแผนกมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกของ Toyota โดยมุ่งเน้นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตความหรูหรา และสมรรถนะที่เหนือกว่ากระบะทั่วไปทำให้รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในประเทศไทยและตลาดโลก ดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูดุดัน และทรงพลังกระจังหน้าสีดำด้าน พร้อมสัญลักษณ์ GR Sport ที่เป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัย พร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยกันชนหน้าแหลก ผ้าหลังถูกปรับใหม่ให้ดุดันกว่าเดิมซุ้มล้อขยายขนาดใหญ่ เพื่อรับกับล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว และยางออฟโรดคุณภาพสูงเพิ่มบุคลิก ให้พร้อมลุยทุกเส้นทางส่วน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบคม และฝาท้ายที่ติดโลโก้ GR Sport ชัดเจน เพิ่มความพิเศษ ให้เหนือกว่ารุ่น มาตรฐานภายในห้องโดยสาร Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพรีเมียมสปอร์ตเบาะหนังสีดำคุณภาพสูงเดินด้ายแดง พร้อมโลโก้ GR Sport ปักที่พนักพิงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมีตรา GR และ Paddle Shift หลังพวงมาลัยเสริมฟีลลิ่งการขับขี่แบบรถแข่ง แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วน หน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียมเพิ่มความสะดวก ด้วยระบบชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C หลายตำแหน่ง และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่มาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกทั้ง ยังมีไฟ Ambient Light ที่เพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน ขุมพลังของ Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดมหาศาล ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนพิเศษ เพื่อตอบสนองได้ทั้งความเร็วและความนุ่มนวลระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมโหมดการขับขี่ออฟโรด และระบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ในทุกเส้นทางระบบกันสะเทือนพัฒนาใหม่ โดย Gazoo Racing ใช้โช้คอัพ monotube ที่ซับแรงสะเทือนดี และเพิ่มความมั่นคงแม้ขับขี่ในความเร็วสูง หรือเส้นทางขรุขระทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจ และสนุกในการควบคุมรถมากยิ่งขึ้นด้านความปลอดภัย Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อม แพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครบทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert ระบบควบคุมความเอ เร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และระบบไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบตัวรถระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยรอบคัน เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารทุกคนสรุปได้ว่า Toyota Hilux GR Sport สองพั พันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงกระบะสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่เป็นการยกระดับกระบะให้กลายเป็นรถสปอร์ตพรีเมียมที่มีครบทั้งดีไซน์ที่สวยงามภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่เร้าใจ และความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างจากกระบะทั่วไปใช้งานได้ทั้งในเมืองทางไกล และการผจญภัยออฟโรดนี่จึงเป็นเหตุผลที่ Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งในกระบะที่น่าจับตามอง และเป็นที่ต้องการมากที่สุด ในตลาดปี